สวัสดีแฟนคลับโอค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย รถที่ไปเอสมาที่นนท์เรา มีคนบอกว่าเห็นโบ จริงเหรอฮะ ใช่เลย แม่งมั่วมาไม่ทันหรอก ตกลง
อุ้ยหันแล้วคิดลืมเลย
ใช่หลัง
ถือพัดลมค่ะ
พี่พี่ขอถ่ายรูปแต่ไม่อยากโดนกล้องอ่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะเหรอมันหล่นไง ค่ะตรงนี้เหรอคะ
ถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายโบก็ได้เห็นข้างหลัง
ค่ะ
ให้น้องนี่ก่อนนะคนเข้ามาอยู่นี่น่ารักนะคะ
นี่ถ่ายด้วยดีหน้าเป็นไงอ่ะปอยถ่ายรูปได้ไหม ไปลูกหมู
พี่แพนกำลังโบทีไรหน้ามันทุกที
อะไร หลับตาดิแล้วหลับมาละ
ลูกหมู
มา
เออ อุ้ยอุ้ย
เอกลักษณ์ก็ได้ เอาเลยค่ะเอาเลย
ไหนอะต้องลงสิ
บีต้องไหนอะ
ต้องบีบี
ไม่ตรงนี้ว่างว่าง
การมากอ่ะ มากิโกะไม่เห็นไม่เห็น
คิวเข้ามาดิ
ไอ้แรกแรกแรก
ใครเอาเข้าไปเลยเร็วๆมาแล้ว
มานี่ นี่เร็วมาก หนึ่งสองสามสนุกสนานค่ะ ไม่ได้มา
บีแล้วน่าสนุกนะเมื่อกี้
ด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ
เราบินเลย
เฮ้ย ต้องไปดู ขยับขยับป่ะ พี่เพลงขยับขยับป่ะ
ตอบแบบ
ไม่คาดหวัง ได้แล้วมั้งเขาคงไม่เต้นตรงนี้แล้วเนาะ เต้นเหรอ
มันจะออกยังไง
แล้วรถโบจะออกยังไงอ่ะ เอาไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันกับเรา ตลอดไป ตลอดไป แล้วขับ อยากฟังเพลงใหม่นะ ยังไม่อัดเลย ผมก็อยากฟังเหมือนกันนะยังไม่รู้เป็นยังไงเลย แล้วอะไรข่าวดีอ่ะ ก็รู้ใจเย็นๆ จะมากเหรอ ข่าวดียังยังไม่ถึงสาม
หาแฟนก่อนไหม
โอ้ย พี่โบบอกแต่แม่นะจะได้ตัดขอดูรูปผีหน่อย ไหนขอดูรูปผีหน่อยสิ เออเออเออ บอกมาตรงนี้ดีกว่า
ไปไหม
เท้าหรือรองเท้า
อยากต้องหนูเอาโทรศัพท์หนูถ่ายป่ะคะ
ไม่เป็นไร
หนูจะเอารูปยังไงเออแล้วหนู เฮ้ยแพ้จังหวะเนี่ย เป็นคนรักสุขภาพแต่เด็ก โบหน้าเหมือนพี่แดน
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะทุกคนขอบคุณที่มานะ
เฮ้ยดีเจอกัน
เจอกัน
เจอกันเมื่อ
ใช่ไหม
อืมโบไปไม่ได้ อ๋อ
ตอนแรกโบไปได้พี่บอยไปไม่ได้เพราะเขาเปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วไง แล้วนี่เขาก็เปลี่ยนมาหลายโบไปไม่ได้พี่บอยไปได้ก็เลยผัดเหรอ ใครไปได้ก็ไปแต่ว่าแต่วันแถลงข่าวอะไรเหรอ บ๊ายบาย
ขับรถดีๆค่ะ
รักเบอร์
รักเบอร์
รักโบที่สุด แกได้เจอทุกคนไม่ค่อยได้เจอ
รักโบ
งั้นไปดูแน่นอน ไม่ใช่ได้เจอแต่รักเหมือนเดิม
ต้องดูหน้าคนพูด
ดูหน้าด้วย
ดูหน้าคนพูด
ถ่ายยัง
พี่ร้องได้ด้วยเหรอ
เพลงอะไรเนี่ย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
รักโบจ้า
โอ้ย รักแค่ไหนเสียงรักมากกว่าพี่อัน รักมากกว่าพี่อัน
โอ้ย รักโบ รักพี่อ่าน
รักรักพี่อัน พี่อันหญิงรักพี่อันน่ะ พี่บีม รู้อะไรเหรอมีอะไรเหรอ
รู้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มีแน่ๆเลย
เก่ง
ก็ไม่มี มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับรักโบ เขาจับกันได้
ไม่บอกเราไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็
พูดอย่างนี้ทีทุกคนจะรู้แล้วโบ ไม่ก็รออยู่รอขึ้นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้อะไรรู้แล้วค่ะ
ต้องไป
ตอนนี้รู้แล้ว
รู้หมดแล้วค่ะ
ตอนนี้รู้แล้วค่ะ
อัศนี
หรือหนัง รักโบยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออก็รู้ไม่ดี
เรามาจะติดหมดเลย
สรุปมันคือเพลงในมินิคอน
รู้แล้ว
ไม่อยากจะบอก